เดี๋ยวเราออกทางหนีไฟปะ
ของเต็มแล้วอะ
ฮัลโหล
ของเต็มแล้วต้องบอกพี่วัด
พี่ต้อง
ว่า
พี่วัด
ว่า
พี่ต้อง เออ เดี๋ยวเราเอาของไปออกไปไอติก่อนเสร็จแล้ว
ใช่พี่
น็อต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 โยนโยนโยนเอ๊ะไม่น็อตให้พี่มัด
ก็เอาตอนไปตอนนี้เลยแล้วกัน
เอ้ยโอ้โห
โดนอะไรวะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเปิดนะ
เอามาของนี่ถือได้ปะถือของได้ปะ
ได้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 
ถือของได้ปะ ถือเอ้ยไม่ได้แล้วของเต็มแล้ว อยู่ได้ปะไปไป
ระหว่างไฟฉายกับไอเนี้ยอันไหนดีกว่า
เดี๋ยวเข้ามาอีกรอบไหมหรือว่าไง
เข้าใหม่รอบก็ได้พี่
ไอ้น็อตอันนี้ถือน็อตอันนี้ถือ
ไอนี้เหรอ
ไปไปไปเลยไป เอ้ามันถือไว้นี่ไม่ได้เหรอถือไว้ alternate ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เต็มเต็ม
ไม่มันถือ alternate ได้นะ
ต้องทิ้งต้องทิ้ง ติดอัลเทอร์เนทได้เหรอ
ได้
บัว
ไปงั้นไปก่อนงั้นไปก่อน
แล้ว
<laughs>